ด่วนล่าสุดเพจวอลเลย์บอลระดับโลก ได้โพสต์คลิปวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย เจอกับทีมชาติตุรกีในศึก VNL ปี 2023 โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่าสุขสันต์วันเกิดชมพู่พรพรรณเกิดปราด เราหวังว่าคุณจะดีที่สุด และเราหวังว่าจะได้พบคุณที่ VNL ปี 2024 กับทีมชาติไทย หลังจากที่เพจวอลเลย์บอลระดับโลกได้มีการโพสต์แบบนี้ก็มีแฟนลูกยางต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลายคนก็บอกว่าเพจ Volleyball World เป็นเพจระดับโลกก็ยังให้ความสำคัญกับนักตบสาวไทยเรา แม้กระทั่งอวยพรวันเกิดให้กับพรพรรณเกิดปราด หลังจากมีการโพสต์คลิปลงไป ก็มีแฟนลูกยางทั่วโลกเข้ามาอวยพรวันเกิดให้กับชมพู่พรพรรณเกิดปราด มีผู้ถูกใจมากกว่า 5,000 คน และมียอดดูกว่า 60,000 ครั้ง และมีแฟนลูกยางทั่วโลกเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดมากกว่า 400 ข้อความในเวลา 7 ชั่วโมง ก็ยังเป็นที่ชื่นชอบสำหรับแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก ชมพู่พรพรรณเกิดปราดของเรา มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วโลก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์อวยพรวันเกิดให้กับชมพู่พรพรรณเกิดปราดของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ